ครับก็อย่างที่เราทราบกันว่าวงการละครเนาะมันอาจจะเงียบลงในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา คราวนี้เราก็มานั่งคุยกับผู้ใหญ่ในช่อง คุยกับเพื่อนๆ คุยกับตัวเราเอง คนรอบข้างว่าเอ้ยเราจะปรับตัวยังไงให้ทันกับยุคสมัยนี้ครับ เราก็เลยมาลงที่ว่าอะไรที่เราเป็นจุดสนใจของเรา ความชอบของเรา passion ของเราอยู่ตรงไหน แล้วเราก็เลือกที่จะไปโฟกัส แล้วก็ใช้ความเป็นนักแสดงของเราไปต่อยอดในส่วนนั้น ก็เลยเกิดรายการพอดแคสต์ชื่อติดลมบนรวมถึงรายการรถยนต์ด้วยครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วย ที่พาผมไปรู้จักกับรายการ Motor Channel ก็เริ่มเข้ามาในวงการยานยนต์มากขึ้น ยิ่งเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว มีโอกาสได้ไปทำงานด้วยครับ มันก็เลยแบบเป็น passion และอินกับสิ่งนั้นไปเลยครับ ก็คือทุกครั้งที่จะได้รีวิวรถคันใหม่เราได้ทำการบ้านก่อน
อืม ค่ะ
ได้ไปลองและได้เป็นกระบอกเสียงให้กับคุณผู้ชมด้วยว่าเอ้ยรถที่เราใช้อยู่นี่เป็นอะไรยังไง แล้วก็ที่สำคัญผมพยายามจะ honest คือซื่อสัตย์กับผู้บริโภคมากที่สุด จุดที่ดีจุดแข็งของแต่ละอย่างในการรีวิวก็อยากจะแสดงออกมา แต่ข้อด้อยก็เลือกที่จะพูดเหมือนบอกเหมือนกัน ให้คนได้รู้ข้อควรระวังไงครับ
แปลว่าเราก็มีการปรับตัวเหมือนกันในช่วงที่แบบอะไรก็ไม่แน่นอน
ถูกต้องครับ มีการปรับตัวโลกทุกวันนี้ก็แบบหมุนเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
สำคัญมากที่เราต้อง adapt ให้ทัน ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ทันครับ แล้วก็เราโทษ ทุกอย่างไม่ได้ฝนฟ้าอากาศ
เออ
พยายามมาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้แล้วก็ปรับตัวเองครับ คงอาจจะไม่ได้ สวยงามหรือว่าหิวโหยหรือว่าแบบหอมหวานเหมือนกับเมื่อก่อนเนาะแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวเองเพื่อความอยู่รอด แล้วก็ทุกวันครับเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่แล้ว เป็นการเรียนรู้ครับ
แฟนๆมีแบบตกใจว่าเฮ้ยพอเราเข้าสู่วงการหนึ่งอะไรเงี้ยจะมีงานละครหายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ยังมีคนถามครับ ก็ไม่ได้หายนะครับ ก็ยังมีสัญญากับทางช่อง เจ็ด เอช ดี อยู่ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวาระและโอกาสความเหมาะสมอย่างเงี้ยครับ แต่ว่างานบันเทิงของเรา การที่เราได้ออกมาอยู่หน้ากล้อง หรือแม้กระทั่งงานหลังบ้าน ที่ได้เตรียมตัวจะรีวิวรถนู่นนี่นั่นทำรายการนู่นนี่นั่นนะครับ เป็นความสุขของฝุ่นเสมอ มันเป็นการที่ฝุ่นได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยครับ ก็มีพลัง
ครับ
และก็คนดูคือกำลังใจที่เราหายเหนื่อยครับ
ก็คือ part งานตอนนี้ happy
happy ครับ happy มาก
แล้ว part การเรียนเป็นไงบ้างเห็นว่าช่วงนี้
ครับก็กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ที่มจรนะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วเรียนมาประมาณสองปีเต็มๆก็อยู่ในช่วงแบบปลายๆแล้วระหว่างทำดุษฎีบัณฑิตส่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าจะเป็นของขวัญถ้าเรียนจบนะครับเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ครับ
เออหนักหนักไหมครับเพราะว่าการเรียนปริญญาเอกด้วยด้วยแล้วก็ทำงานควบคู่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ มันจะไม่หนักในเรื่องของวิชาการเหมือนตอนปริญญาตรีปริญญาโทครับโดยเฉพาะฝุ่นเรียนวิศวะมาโดยตลอดปริญญาเอกเนี่ยเป็นการบริหารเวลาเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
แล้วก็รวมถึงบริหารเพื่อนร่วมคลาสครับเพราะว่าเราจะไม่ได้แบบมีคนทุกคนมีอาชีพมีงานประจำกันอยู่แล้วครับการที่มาทำตรงนี้คือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อมีเป้าหมายสิ่งเดียวกันอย่างเงี้ยครับก็เป็นการเรียนรู้แบบใหม่ว่าเอ้ยแต่ว่ามันเอาไปยุกไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้มากขึ้น คือโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้อยู่แค่ในเอกสารและก็ในทฤษฎี ความเป็นจริงคือมันต้องมี soft skill มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันพูดคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อ่าแต่เรามี mission เดียวกันคือความสำเร็จคือเรียนให้จบ
ครับ
ใครไม่จบใครอ่อนแอเรื่องไหนก็มาช่วยเติมซึ่งกันและกันนะครับ
แปลว่าปริญญาเอกก็ไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนคิดถูกไหม
อ่าใช่ครับคุณว่าความยากง่ายเนี่ยมันอาจจะวัดชี้วัดได้ยากแต่ว่าในมุมมองของคุณถ้าเรามีความตั้งใจเนาะแล้วมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับอ่าความยากมันก็จะลดหายลงไปได้ครับถ้าเรามีความพยายามมีความตั้งใจผมว่ามันผ่านไปได้แหละคุณอะถ้าเรียนคนเดียวนะยังไงก็ไม่จบ แต่ที่พอถูๆไถๆจนเกือบจะจบได้เนี่ยก็เพราะว่ามีเพื่อนครับ
อืมแปลว่าเราจัดสรรเวลาทุกอย่างลงตัวงานกับเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สำคัญมากครับในวันที่แบบทุกวันนี้เราทำงานเยอะๆหลายๆรายการอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการจัดการรวมถึงเทคโนโลยี เอ ไอ นู่นนี่นั่นมันช่วยให้เราจัดการอะไรได้เร็วขึ้น ก็สำคัญที่เราเปลี่ยนว่าเราจะไปเอาแรงไปลงเอาเวลาไปลงกับงาน detail เยอะๆมาเขียนเรียงความอะไรนานๆอย่างเงี้ยเราใช้ เอ ไอ ช่วยแต่เราเอาเวลามาจัดการบริหารเวลาของเราเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าครับ
จ้ะ แล้ว นานไหมนะอีกนานประมาณช่วงไหนเราถึงจะได้ จบดีกรี
คิดว่า อ่าไม่น่าจะเกินปีนี้ครับจริงๆคาดหวังว่าจะ
อ่า
สองสาม เดือนนี้ด้วยซ้ำแต่ก็ขึ้นอยู่กับคณะอาจารย์นะครับว่าเขาจะอนุญาตขนาดไหนครับก็ต้องมีสอบ defense มีการป้องป้องกันดุษฎีบัณฑิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เตรียมตัวรับ
เตรียมครับรองรับ
เตรียมรับหนึ่ง
อยากให้ของขวัญชิ้นนี้กับคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างคะกับ สิ่งที่เราใกล้จะสำเร็จแล้ว
คุณพ่อคุณแม่จริงๆก็คอย support ทุกสิ่งที่ฝุ่นชอบนะครับแล้วก็ตั้งแต่เรียนจบรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้แล้วอย่างเงี้ยก็คือเป็นการพยายามให้เวลาและให้ความสุขพยายามมี quality time moment ดีๆกับท่านครับเพราะท่านก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับก็โดยรวมเขา support ในทุกอย่างที่ฝุ่นตัดสินใจก็ต้องขอขอบคุณด้วยจริงๆที่มีวันนี้รวมถึงทุกๆอย่างเลยก็เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับคอยอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหันหลังไปคุณพ่อคุณแม่คอยอยู่และ support เราวันที่เราเหนื่อยล้าที่สุดไม่ต้องพูดอะไรกลับไปบ้านแค่ขับรถกลับไปบ้าน คือฝุ่นแยกมาอยู่บ้านตัวเองถ้าวันหนึ่งขับรถไปกลับไปบ้านคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวไข่เจียวให้เรากินกับข้าวสวยนี่คือ เหนื่อยแล้วหายเหนื่อยแล้วมีพลังกลับมาสู้ต่ออีกครั้งหนึ่ง
หายได้แล้ว แล้วเร็วๆนี้จะมีงานละครให้แฟนๆได้ชื่นใจไหมฮะ
ครับ อันนี้ก็อยู่ที่พูดคุยกับช่องอยู่ครับแต่ยังไงได้เจอกันทางช่อง เจ็ด เอช ดี แน่นอนก็คือทางรายการครับส่วนเรื่องละครหรือจะเป็นซีรีส์หรือจะเป็น part บันเทิงอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้อยู่ความเหมาะสมของทางช่องแล้วกันครับ
เราติดตามกันต่อ
เราติดตามกันต่อไปครับ
เจอกันอีกทีวันรับปริญญาเลยละกัน
โอเคครับหรือเร็วกว่านั้นก็ได้ไม่แน่ครับ
เออโอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากครับ
เสิร์ชนะคะ